สวัสดีค่ะเมื่อเรียวเดี่ยวน้นองเขาเขากว่าหาซื้อไม้นลยค่ะเนาะตาเดมาฮังเคิงเฮ็ดป้อยปากปีเฮ็ดลูดตาป้อยปากปีป้อยปลาหลงปากปีนะคะตอนนี้นะคะกโมโกับพี่แสงนะคะกาลังจะพาทุกท่านไปซื้อไปหาซื้อไม้ไม้อัดเหรอไม้อัดเพื่อที่จะมาตกแต่งมาทําถวายที่วัดนะคะจะเป็นสําหรับงานครบรอบพระมหาญาติมนี ร้อยปีเราจะทำที่ถ่ายรูปค่ะก็เท้าคาดเดกว่าซื้อไม่ใงกอเตมาเฮดลูตีถ่ายตีถ่ายแคยบห้างกาป้อยปากปีถ้ามหาเมยียดมุนีเว้งน้ำลันหนค่ะตอนนี้เดี๋ยวซื้อตีไรเซอต่กะเฮดเหดมือนใน,น,นอะหนอ แทงวันสองวันก็เป็นป้อยเอาค่ะแทอีกแค่สองวันก็จะเป็นงานจริงแ,<ค>แล้วนะคะอีกแค่วันเดียวโอ้โอพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปรับแม่แล้วก็เลยต้องทำวันนี้โอ้ตื่นเต้นนะจ๊วตืนต่นเต้นมากตอนนี้เรามาอยู่กลางเมืองน้ำรันนะคะในก็จะเป็นกลางเว้งน้ำรันนะคะสวัสดีคุณตีแลลวนะ อันนี้คืออากาศร้อนมากเมื่อเร็วไม่เปิดไซคันแ๋่กันมาซื้อแต่กันมาซื้อไม่เนี่ยวะเราจะมาซื้อนะคะจะเป็นร้านขายเหล็กขายนุ่นนี่น,น,น,นี่มีทุกอย่างเลยมีไฟร้านที่นี่จะเป็นร้านประจำที่พี่แสงมาซ,ซื้อนุ่นซื้อนี่เพราะว่าเป็นร้านของ คนไทยใหญ่นะคะตีนายก็เดมาซื้อตาเสค่ะนอะยเอนว่าตีนายเป็นพี่น้องใต้เนีมาซื้อ,อไม่เดีาายนะ๋ยววันมั่งงานนาหรืออ๋อมีเงนมังไงคะเออไมีหลายทับมีหลายทับเหมือนเสียต,ต,นะต้องแทดตาไงอ่ะนยก็จะเป็นปอกันตั้งเส,สื้อเดินเท้าคามาซื้อใหม่ใหม่จะไหนค่เนะาะยเย่อก็เดือดใจใน เป็นฟอกอันดั้งสุดเอาอันกันไปด้วยฮานาวารติตังเตหังลิววปปลความสูงอยู่ที่8ฟุตนะคะตั้งสูงอยู่ที่8เปรนะคะเคียรไลไอันที่เรามาซื้อในวันนี้นะคะเราก็จะทำครั้งแรกจะลองดูว่าเราจะทำคล้ายคล้ายฟลอรเรลแต่ว่าจะไม่เหมือนเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ไม่มีการฝึกมาก่อนใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นความเครียกความชอบตกแต่ง อยากจะทำถวายในงานนี้ค่ะทำมาซื mm ้อ hmm. ก็คือมาซื้อสำหรับงานนี <uch la> ้โดยเฉพาะเลยนะคะเพราะพามาอันเต็มๆมาซื้อนะคะเนาะเตดม่าเฮ็ดประกอบกันตั้งซุดเฮกอร์แนก็จะเป็นเป็นห้องวายอ่างอ่ำม้อก็หนอกก็ใจไล่ใจไล่ใจฮางเคิงเฮกอร์เต็มเฮ็ดหลูกไปติดค่ะเนาะว่าต้องเต็มฮังลีค่ะเนี่ยก็เป็นตั้งฮังเทงไรอยู่ค่ะนะ สวยไม่สวยทุกท่านแสดงสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะคะตอนนี้ยกไปแล้วจะเอาไปขึ้นรถแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็ขึ้นรถนะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งเป่นเาเลยอ่าให้ยาละอ่ายาจะนัดเตอเน,อนมา้าชาวถักเป็นเราเนม้าชาวแน่งน้าอยา หน้่างงาอง่าอ่มันจะอยู่เรียกอารมาหัวดรอเลยอ๋หนึ่งอ๋อเจียวอ่ะสองมนหเหกเมื่อไกลไอ้น้องว่าสองเหาปากสองเหาปากสองเหาปากสามแผ่นราคาจะหยดจะตกอยู่ที่7 6็0 0มื่นหหารอยจัตนะคะ กคันคาร์เตมีเตมีเขาซื้อเมื่อส,สามแผ่นตั้งหมดก่อนเดมิอนเซตเหมือนอกเคงห้าปากนะคะเป็นก้นไต้ค่ะก้นมันอ่ะมันประมาณละ่ะเชิญละ่ะประมาณอ,อ๋อประมาณเป็นน้องเป็นคนพมา่าอยู่ร้านนี้ร้านประจำหมอก้นไตรหรอือวะอ๋อหมออ๋อหมอน,นะก็อ,ะอ,ยอยู่น้ำรำหมอเนาะค่ะ พูดภาษาไทยใหญ่ได้นิดหน่อย,อยเงินไทยตกอยู่ที่ประมาณ800บาท800บาทใส่รถแล้วค่ะเอาไว้ไไนในกายะกำไรงอเมอร์เพนสุดยอดที่ใส่ที่ใส่ที่ใส่เชือกที่ใส่เชือก <laughs> เราก็สงสัยเขาไปเอาเชือกมาทําไมไปเอาม้อข้าวมาที่ไหนได้ไปเอาเชือกนี่เองก็ถามว่าเป็นยังเนี่ยอยาเกียวเป็นตใส่เจอกันเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าจะออกมาแบบไหนนะคะอย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะมเมื่อเดี๋ยวก็จะออกมาเจ้เหื่อแดมไปหูค่นเนะาะแค่นีอย่าเลื่มไปบันเท้งค่ะนะ เมื่อแล้วก็เป็นข้าวยำ5ามงวัยวันเลยค่ะแลวก็จาเตรับสิงเอาค่ะนาะเมื่อได้ีดมไปกว่าเฮ็ดค่ะเอาโคตดังรถไว้หลายๆก๋วยคะตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา5โมงเย็นพอดีเลยนะคะแต่ว่ายังไม่ไปทําจะเอาของใส่รถไว้ก่อนค่ะพรุ่งนี้เช้าถึงจะไปทํากันนะคะที่จะได้ทําในงานนี้นะคะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะไม่สุ้ค่ะไม่สู้ค่ะ ที่เราไปทําเมื่อวานได้มาแล้วอันเท่ากาับเฮ็ดมอว่างเป็นืไนคะแค่หนว่าตั้งหลังก็ไ,ไปพ่อเข้มเหลาไปค่นนะเนาะตั้งหลังด้านหลังนะคะก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะทําแบบเรียบๆนี่โหซื้ออะไรอ่ะเย่ยตื่นเต้นมากมาก ปกติเราจะมีทํากันสามคนนะคะวันนี้หลานชายไปไปเรียนภาษาจีนก็เลยมาไม่ได้นะคะก็เลยมีแค่พี่แสงกับโมเท่านั้นค่ะเหมือนในกอมีคาดอะไรตั้งปีคําเสียงก้อยขย้อนไปวา่ปวากูปอกได้แล้วตีเฮ็ดกันสามก้อนนะคะปาตั้งหลานแห่ขาแหย่ยกอปีคําเสียงในค่ะวันนี้โมกับพี่แสงนะคะใช้เวลาทําผ้าม่านแบ็กตอปนะคะสามชั่วโมงเกือบสี่ชั่วโมงเลยค่ะเอาถ้าเหมือนใน ค่ะและตั้งปปคำแสงอ่อนกันเฮ็ดแห่งกอดใจเข้าย่ำกว่าหมอกสามโจมงถึงสี่จอมองค่ะน,ะนาะเป็นนวัดตัวเล็กได้ไปเลยเฮ็ดค่ะตัวหนังสือนี้คือยังไม่ได้ทำนะคะเดี๋ยวคืนนี้ต้องไปตัดทั้งคืนแล้วค่ะตัวเล็กมันได้ก็อเปเลยเฮ็ดค่ะทาในก้ยได้แต่ลายมือเฮ็ดตั้งคืนค่ะนาะมือพกก็เป็นป้อยเย้าค่ะพรุ่งนี้ก็วันงานแล้วนะคะส,สังเพีปน้องเขาเขามาป้อยก็อย่าลืมมาถ่ายแคบหา,างเป็นตีใหม่ต้องค่ะนะจริงๆที่จะมาทําถวายพระมันนะคะจะมีอยู่สองที่ค่ะ แล้วก็ที่ร้านพี่แสงแล้วก็วิลเลนไตวิลเลนไต,ตกมากตมาเฮต์หลูนะคะมาเดีื่อด้านด็กซอยไว้อันนี้เด็เนนกนี่ยังค่ะวิลเลนที่ไม่ต้องถ่ายแคค่ะมาเ,เ,เาดี๋ยวด้านด็กแจกเป็นี่ยังค่ะแจ๊กมาปล่อยพลาบักโอ้ดีตจ๊กมาค่ะว้าอันนี้ค่ะวิลเลนไ,ไตซอยหอคะเนาะทั้งหมดจะเป็นไวยมือหลายๆค่แๆนะแค้มแจ๊กค่ะ มชอบมากตรงนี้นะคะตรงนี้จะแตบบ่ว่าลายมือแท้ๆเลยไม่ได้เอาอะไรมามาเขาเรียกว่าอะไรไม่เหมือนเราก็สวยคนละแบบเนาะอันนี้ก็จะสวยแบบว่า,าสวยแบบศิลปะศิลปะแบบนี้ค่ะทาสีอะไรแบบนี้ก็ทาเองทั้งหมดเลยนะคะพี่พี่ลนได้จะทําคนเดียวหมดเลยสุดยอดมากเห็นไหมคะทุกคนตอนนี้กําลังวัดอยู่ค่ะ ว,ว่าจะเขียนตัวหนังสือก็จะใช้มือเขียนเอานะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันค่ะว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะพวกเตมัตเตอร์ฮนวาวตจะออกมาเจ้าหือไดนตํ้มเบย์ยมว่าหังนี้หนเนาะฮะตอนนี้ก็กําลังตกแต่งที่ไว้กรองคล้องมองตอนตรีไทยใหญ่ค่ะว่าเราเตรียมกันแล้วว่า ว้าฮกกัุดีเจ้าฮะเนาะโอ้ดนัดใจคนเดียวตาขนาดนี่เนาะขาคนข้างนั่ยส่วนไหอ่าส่วนไหน้ันห้องคนไก่นั่นเป็นเฮ็ดอันนั่นไวทธรรมเทวิธ ่อคืนนะคะตัดตัวหนังสือจนถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนเลยเมื่อคำว่ากอใจเฮตโตเลโกเขาตังถึงเต็งขึ้นเมื่อคำว่าค่ะในนายกมาใส่เต็มเซลในค่ะวันนี้เราก็เลยมาใส่ตัวหนังสือกันแต่เช้าเลยเพราะว่าวันนี้เริ่มงานแล้วค่ะเมื่อนนายกป้อยเตยยค่ะเตยเปิดผุยแท้งอีกหนึ่งก้อยค่ะตอนนี้เสร็จแล้วค่ะไปที่เรามาทําตอนนี้สาวๆกำลังมาถ่ายรูปก,กันนะคะวันนี้วันเริ่มงานพอดีเลยค่ะไม่ได้เป็นวันเตยป้อยค่ะเราได้มาเย้าในนาก้อยค่ะ กลับบ้านแล้วเมื่อได้ก็มาแฮดแท็กพักก็เย่กว่าเย่ยค่ะื่นได้เดมเมอร์ไโคหแ่ก็ขึ้นกับป้อยขึ้นในค่ะตอนนี้ก็เราทำพามานเอ่อแป็กก่อนที่ถ่ายรูปนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วค่อยกลับไปเที่ยวงานค่ะโอเคเดี๋ยวย่อนพักกันนั่ก่อนค่ะงั้นเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ